เธอทำอะไรได้บ้าง
หัวหน้าอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ
แต่รถของเธอน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม
เธอขับรถตามมาก็แล้วกัน หยุด หัวหน้าฟาน ดูท่าถนนถูกคนระเบิดไปแล้ว รถผ่านไปไม่ได้แล้วนะครับ
ถนนจูเชียเป็นถนนเก่า ขับรถไปไม่สะดวกอยู่แล้ว ฉันขอแนะนำให้เดินไปตามทาง ห้านาทีก็ถึง ขับรถอ้อมจะเสียเวลามากกว่า ฉันไม่ไปแล้วกัน เมื่อกี้ขับรถผ่านซูเปอร์มาร์เก็ต ต้องไปหาซื้อของกินเอาไว้เยอะ
อย่างนั้นเจิ้งเย่นายอยู่กับเธอที่นี่แล้วกัน อย่าลืมหาที่หลบให้ดีล่ะ คนที่เหลือตามมากับผม
ๆ ดูแปลกๆ แท้จริงแล้วเธอมีเป้าหมายอะไรกันแน่
พวกเราก็ไปหาที่ คนอยู่ที่ไหนล่ะ เฮ้ ร้านสะดวกซื้อ แม่เจ้า
ทำไมนายถึงตามมาด้วยล่ะ
ตอนนี้ข้าวของมีค่ามาก ผมอยากที่จะแบ่งเบาภาระของหัวหน้าฝานสักหน่อย
อืม เปิดออก ดูเหมือนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้จะเพิ่งนำเข้าสินค้าก่อนวันสิ้นโลก แต่เพราะพนักงานควบคุมสินค้ากลายเป็นศพ ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาโธ่น่าเสียดายเจ้านายไม่มีพลังพื้นที่ว่าง
ของมากมายขนาดนี้เราเอาไปไม่หมดหรอกนะ
ให้คนเมื่อกี้ที่ชื่อว่าหนิงเย่ช่วยพวกเรา ให้คนเมื่อกี้ที่ชื่อว่าหนิงเย่มาช่วยพวกนายแบกไปสิ เธอมีพลังพื้นที่ว่าง
พระเจ้ารู้ พลังพื้นที่ว่างอย่างนั้นแหละ นี่เธอ พลึก จับเอาไว้ พริง เออ ขอบขอบคุณนะ ไม่ได้ ผมเป็นห่วงหัวหน้าฟาน เราไปหาเขาด้วยกันเถอะ
นายกับหัวหน้าฝานเหมือนจะมีอะไรแปลกๆด้วยกันนะ
เออ เปล่าสักหน่อย
แต่ดูจากสภาพพวกเขาไม่มีทางเป็นค่าความแค้นของข้าได้แน่
ผมไม่ใช่ ผมไม่มี อย่าพูดมั่วๆนะ
ไปเถอะ ถนนจูเชียฉันรู้ทาง
พลิงคฤหาสน์เย่ถนนจูเซีย หมายเลขสามหนึ่งศูนย์ ปึ้ง คือว่าเรามาถึงแล้ว
อืม จ้องมอง พวกนายอยากมาบ้านของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันพูดให้ถูกต้องก็คือบ้านของเจ้านาย
เออ เธอก็คือเย่เมียวเหรอ เธออยู่ที่นี่อย่างนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นหัวหน้าฝานพวกเขาไปไหนกันแล้วล่ะ
หนิงเย่โหดเหี้ยมกว่านางเอกปลอมในมิติก่อนๆมาก หรือว่าพวกเขาจะถูกหนิงเย่ฆ่าตาย รอก่อนเถอะ ในเมื่อพวกเขามาเพื่อหาฉันก็ต้องมาที่นี่ ไม่ใช่สิ เรามาถึงเร็วขนาดนี้หัวหน้าต้องเกิดเรื่องแล้วแน่ๆ
ปังปัง ช่างน่าเกลียด ทำไมจู่ๆพวกซอมบี้พวกนี้ถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมานะ ปังปัง หัวหน้า หัวหน้าทางนี้เร็วครับ จึก ไม่ได้ให้นายไปรอฉันเหรอ วิ่งมาที่นี่ทำไม นายรู้ไหมว่ามันอันตรายมากๆ หัวหน้าครับ เธอก็คือเย่เมียว เย่เมียวเหรอ นี่เธอ เธอคือเย่เมียวเหรอ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่พูดล่ะ
อืม ก็พวกนายไม่ได้ถามชื่อฉันนี่ พ่อฉันเป็นคนให้พวกนายมาหาฉันแหละ
ใช่แล้ว เพราะสีซั่ว เป้าหมายการช่วยเหลือหลักของเราอยู่ข้างมหาวิทยาลัยเถิงเจียง หัวหน้าฐานทัพเป็นห่วงเธอ ก็เลยให้พวกเรามารับเธอไปด้วยกัน
แล้วเสี่ยเฮ้าสี่ชั่วคือใคร ในโครงเรื่องมีคนคนนี้ด้วยเหรอ
มีนะมี แต่เดิมทีในเวลานี้เจ้าของเดิมได้ออกจากเมืองไปหาพ่อของเธอที่ฐานทัพแล้ว เธอไม่รู้ว่าเดิมทีเขาให้คนมาหาตัวเอง ก็เลยไม่ได้เจอกับสีซั่ว ธรรมชาติแล้วเจ้าภาพไม่หาเขาเจอจากความทรงจำของเจ้าของเดิม หัวหน้าฝานครับ เหมือนว่ากองทัพซอมบี้จะสลายตัวไปแล้ว ตอนนี้เรารีบถือโอกาสกลับไปที่รถ ไปถนนจูเชี่ยเถอะครับ
ใช่แล้ว หนิงเย่ล่ะ เธอไม่ได้อยู่กับพวกนายหรอกนะ
ที่แท้หญิงสาวคนนั้นชื่อว่าหนิงเย่สินะ ตอนมาเราถูกซอมบี้บุก เพื่อมาช่วยพวกเราล่อซอมบี้ออกจากวงล้อม ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ผมไปหาเธอดีกว่า ถึงเธอจะควบคุมพลังเหนือมนุษย์ได้ แต่ก็ต้านทานการไล่ล่าของซอมบี้ฝูงแล้วฝูงเล่าไม่ได้
ด้วยพละกำลังของหนิงเย่ การหายตัวไปของเขาต้องมีเป้าหมายอื่นแน่ๆ ไม่ใช่เพื่อเจ้างั่งอย่างพวกนายหรอกนะ
กระชาก เออเออ วี่เฉิง พวกนายรีบหนีไป เออหัวหน้าครับ เราต้องช่วยเขานะครับ ดูจากจำนวนจากระยะใกล้เราไม่มีทางชนะแน่นอน เย่เมียว เมื่อกี้คุณแข็งแกร่งมาก คุณไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
<laughs> พวกนายจะทิ้งเขาเหรอ หรือจะตายกันทั้งหมด เลือกเอาเอง หากยังลังเลอยู่แล้วก็ในไม่ช้าก็เหลือแค่การเลือกเดียว ถอยก่อน เอาไว้ค่อยกลับมาหาหนิงเย่
ร้านสะดวกซื้อเฮาลี่ เย่เหมียวเป็นคนพบที่นี่ ภายในมีสิ่งของมากมาย ทางที่เราจะออกนอกเมืองไปฐานทัพ เพื่อหาสีซั่วนั้น ยากที่จะเจอสิ่งของอีก ดังนั้นตอนนี้หยิบของไปได้เท่าไหร่ก็หยิบไปเลย น่าเสียดายที่วี่เฉิงไม่ได้เห็นแล้ว เออนี่นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ หัวหน้า เมื่อกี้ที่นี่มีของเต็มไปหมดจริงๆ คุกกี้ที่อยู่ในมือของเธอก็ได้มาจากที่นี่นะครับ ฉันเชื่อนาย เจิ้งเย่ เย่เหมียวทำตัวแปลกๆ ถึงคุณจะบอกว่าเธอแข็งแกร่งมาก แต่เราก็ไม่สามารถพึ่งพาเธอได้ ไม่สิ ควรพูดว่านายต้องระวังเธอเอาไว้ ตอนนี้พวกเราออกเดินทางไปมหาวิทยาลัยเถิงเจียงกันเถอะ หากหากเขาช้าไปสักวันหนึ่ง ความหวังก็น้อยลงไปเท่านั้น พยักหน้า มหาวิทยาลัยเถิงเจียง ห้องปฏิบัติการวิจัยทางการแพทย์ สี่ซั่ว ไม่กินข้าวเย็นเหรอ ไม่ต้องมาสนใจผมหรอก ผมจะไปกินเอง แนวทางของนวนิยายประเภทนี้จะใช้ได้ผลกับเธอจริงเหรอ ยังไงนวนิยายก็เป็นนวนิยายอยู่วันยังค่ำหากอยากมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จสูง ก็ไปเรียนรู้จากประสบการณ์รบจริงของผู้เชี่ยวชาญเถอะ หนึ่งร้อยเคล็ดลับทำให้เทพธิดาประทับใจ หนังสือเล่มนี้ขายดีต้องแพงแน่ๆ จิ๋วเซาคะแนนสะสม แปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แลกกับภารกิจหลักสำเร็จถือว่าคุ้มค่ามากนะ เจ้าเก็บเอาไว้เองเถอะ ราคาดีเลยนะ มหาวิทยาลัยเฉิงเจียง ตึกคณะแพทยศาสตร์ นายอยู่ที่นี่ ผมหาคนเจอแล้วจะออกมา จำเอาไว้ว่าต้องระวังตัวด้วย ก๊อกก๊อกก๊อก
หัวหน้าของนายไม่ได้บอกให้นายระวังตัวเอาไว้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ คุณเคยช่วยผมที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ช่วย สถานการณ์ของวี่เฉิงในตอนนั้น ใครก็ช่วยไม่ได้ หัวหน้าเองก็รู้ เขาแค่เป็นห่วงผม คุณได้โปรดอย่าสนใจเขาเลยนะ วันนี้เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว คุณพักผ่อนก่อนเถอะ ปึ้ง หัวหน้า ดึง ขึ้นรถ นายจะไปด้วยเหรอ นายอยู่ที่นี่แหละ
ช่วยเฝ้าขนมในรถให้ฉัน ถ้าขนมหายไปหนึ่งถุง ฉันจะเอาสมองของนาย
เออเออ ปิดประตู นี่คุณจะทำอะไรนะ่ะ เย่เมียว เปิดประตูไม่ได้ ปังปัง เจ้าภาพไปช่วยคนจนได้
ดูเหมือนจะเข้าใกล้แล้ว
ปึ้ง คือเธอนั่นเอง เธอมาที่นี่ได้ยังไง
เจิ้งเย่บอกว่าคุณใกล้จะจนมุมแล้ว ดูเหมือนว่าการมาของฉันจะไม่เสียแรงเปล่า
ผมจะส่งพวกเขาไปในที่ที่ปลอดภัยก่อน เธอเองก็รีบตามทีมไป ผมไม่มีเวลาที่จะมาป้องกันคุณคนเดียวหรอกนะ คำราม ฮ่า รีบไปสิ
ฉันไม่ไหว ฉันไม่ไหวแล้ว
ลุกขึ้น ดึงแขน แทงจุบ